โตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังธัมมังสังฆังนะมัสสามิ กราบนอบน้อม ท่านพระอาจารย์ใหญ่ ท่านพระอาจารย์สมชายพระมหาเถระพระเถระ เพื่อนสหธรรมิก แล้วก็เจริญพร โยมทั้งหลาย ทั้งที่ในประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศ ในครั้งนี้ การปฏิบัติธรรมในครั้งนี้ ก็นับว่าเป็นการปฏิบัติธรรมที่หาได้ยาก ที่ว่าหาได้ยากก็เพราะว่า มาจากหลายประเทศ หลายเวลา แต่ละคนก็ ต้องมีปัญญาในการจัดสรรเวลา ให้ตรงกับ การปฏิบัติธรรมออนไลน์ของทางวัดมาบจันทร์ และโยมทั้งหลายก็ยังมีปัญญา ที่จะใช้ ความเจริญในทางโลก มาสนับสนุนความเจริญในทางธรรม นั่นก็คือใช้เทคโนโลยีออนไลน์ในปัจจุบัน สมัยก่อน การปฏิบัติธรรมแต่ละครั้ง ประชาชนทั่วไปโยมทั้งหลายที่เป็น พุทธศาสนิกชนหรือผู้ที่สนใจในการปฏิบัติธรรม ก็ต้องเดินทางมาในศูนย์ปฏิบัติธรรมแห่งนั้นนั้น ต้องเสียทั้ง เงินทองเสียเวลา จัดสรรเวลาต้องดูแลสุขภาพหลายๆอย่าง แต่เมื่อ มีความเจริญในทางโลกมาสนับสนุนก็ง่ายขึ้น ในการที่โยมทั้งหลายที่สนใจใฝ่ใจในทางธรรม จะปฏิบัติธรรมได้ แล้วก็เป็นสิ่งที่หาได้ยากอีกประการหนึ่ง ก็คือว่า ได้ปฏิบัติธรรมโดยมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์ เป็นคนเป็นผู้เทศนาสั่งสอนโดยตรง กับโยมทั้งหลาย ที่ ฟังที่ชมอยู่ทางบ้าน ในหลายๆประเทศ เพราะว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์ นับวันก็จะมีน้อยองค์ลง ทุกวันทุกวัน ก็นับว่าเป็นโอกาสดี ที่เรา มีโอกาส ได้ฟังธรรมพระเทศนา แล้วก็ได้สัมผัสได้ฟังได้รับชมได้ สอบถามมีปัญหาอะไรก็สามารถถามได้โดยตรง อันนี้ว่า เป็นเรื่องที่หาได้ยากประการหนึ่ง นับว่า โยมทั้งหลายเป็นผู้ มีความไม่ประมาทในชีวิต ดูจากที่หน้าจอก็มี หลายวัยหลายอายุ คนหนุ่มสาวก็มีผู้สูงอายุก็มี ลุงป้าน้าอาก็มี ก็เป็นสิ่งที่ดี ที่น่าชื่นชม ที่แสวงหา สิ่งที่ดีในชีวิต สิ่งที่ดีในชีวิตประการหนึ่งก็คือการอบรมจิต ให้เกิดสมาธิ สิ่งนี้ติดตัวข้ามภพข้ามชาติ ของเราไปได้เป็นนิสัยปัจจัย ขณะนี้ เรา กำลัง สร้างบารมี แม้ว่าชาตินี้ เราจะไม่สามารถบรรลุธรรมได้ แต่ เราก็สะสมบุญบารมีของเรา ในแก่ในแต่ละครั้งแต่ละหน เพื่อ เป็นเส้นทาง ต่อไปในอนาคต ชาติต่อๆไป เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์พบพระพุทธศาสนาก็จะได้ บำเพ็ญทานศีล ภาวนาทำสมาธิเพื่อให้เกิดปัญญา เพื่อให้เกิดความหลุดพ้นต่อไปได้ โดยส่วนตัวของอาตมาแล้ว สนับสนุน โยมทุกท่านให้เข้าร่วมปฏิบัติธรรม ไม่ว่าที่ใดก็ตาม เหตุผลนั้นก็คือว่าบรรยากาศแห่งการปฏิบัติธรรม ของ หมู่คณะ จะเป็นกำลังส่งเสริมให้เรา มีกำลังในการปฏิบัติธรรมก็เหมือนกับการปฏิบัติธรรมเป็นกลุ่มเป็นก้อน แล้ว ก็ยังได้เห็น หมู่พระสงฆ์ ได้ยิน คำเทศนาของพ่อแม่ครูบาอาจารย์เทศ สดๆไม่ต้องฟังเทป ถ้าเป็นไปได้ ก็ ให้ หาเวลาหาโอกาสอย่าทิ้งโอกาสอันดีอย่างนี้เพราะหาได้ยาก จากนั้นก็มาพูดถึงคำว่า ปัญญา ทำไม อาตมาถึงบอกว่าโยมทั้งหลายเป็นผู้มีปัญญา มากล่าวถึงคำว่าปัญญาก่อน ปัญญาก็มีอยู่ หลายอย่างหลายชนิด ปัญญาที่เกิดจากการ เล่าเรียน เราก็เล่าเรียนกันมาตั้งแต่เด็ก จนมีวิชาประกอบอาชีพได้ นี่ก็เป็นปัญญาชนิดหนึ่ง ปัญญาที่เกิดจากการ คิดพิจารณาตรึกตรองค้นคว้า เป็นวิชาความรู้ออกมา อันนี้ก็เป็นปัญญาอีกชนิดหนึ่ง ส่วนปัญญา ที่ใช้สำหรับ แก้ไขทุกข์ได้ นั่นก็คือปัญญาที่เกิดจากการภาวนา ที่เราทั้งหลายกำลังกระทำกันอยู่นี้ ปัญญา ที่เกิดจากการภาวนาจะเกิดขึ้นได้อย่างไร จะเกิดขึ้นได้ ก็จากการเราทำทาน เรารักษาศีล แล้วก็ อบรมจิตให้เกิดสมาธิ สมาธิที่เจริญดีแล้ว เป็นสัมมาสมาธิแล้ว มีกำลังเต็มแล้ว ก็เป็นกำลัง ให้การพิจารณาให้เกิดปัญญา นำไปสู่ การแก้ไข ทุกข์ทางใจ ทั้งหลาย จนสุดท้ายนู่นแหละ ขจัดอวิชชาความโลภความโกรธความหลงไปได้ แต่ขั้นต้นนี้เรามาปฏิบัติธรรมในครั้งนี้ เราก็เน้นในการฝึกจิต ให้เกิดสมาธิเสียก่อน ส่วนใหญ่ โยมที่มาอบรมปฏิบัติธรรมในครั้งนี้ก็มีพื้นฐานในการฝึกสมาธิกันอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นกรรมฐาน ที่รักษา ในการฝึกสมาธิของโยมแต่ละท่าน เป็นกรรมฐานแบบใดก็ตาม ถ้ามีความถนัดความชอบก็ให้เจริญให้มาก ทำให้มาก สมัย อาตมาบวชพรรษาหนึ่ง ท่านพระอาจารย์ใหญ่ ก็พร่ำสอนพระใหม่ แล้วก็ให้เรียน นักธรรมก็คือเป็นความรู้ของพระเนาะ นักธรรมตรี ก็มีสอนเกี่ยวกับ กรรมฐาน ชื่อว่าอารักขกรรมฐาน อันนี้กรรมฐานเนี้ยมันก็มีอยู่สี่อย่าง อันนี้ตามตำรา ก็มี พุทธานุสติ เมตตา แล้วก็อสุภกรรมฐาน อันสุดท้ายก็มรณานุสติกรรมฐาน อันนี้อาตมาก็ เรียนแล้วก็จำก็จำแบบผ่านๆไม่ได้สนใจอะไร แต่ เวลาปฏิบัติธรรม ฝึกฝนอบรม ไม่ว่าจะเป็นตอนเช้าหรือตอนทำวัดเย็น ท่านพระอาจารย์ใหญ่ท่านก็จะคอยสอนแต่ว่าไม่ได้สอนแบบตำราหนังสือนี้หรอก ท่านก็สอนให้รู้จักคุณ ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ว่า พระองค์ กว่าจะได้ตรัสรู้ ต้องบำเพ็ญบารมีมามาก จนตรัสรู้มีปัญญาธิคุณมีพระบริสุทธิคุณ มีพระมหากรุณาธิคุณ จึงเผยแผ่ธรรมสั่งสอนธรรม โปรด สัตว์มนุษย์ และก็เวไนยสัตว์ทั้งหลาย ให้ข้ามพ้นความทุกข์ไปได้ ต่อไปก็คือเมตตาพรหมวิหาร มีเมตตาต่อตนเองและผู้อื่น อันนี้อาตมาก็ ฟัง คำเทศนาสั่งสอนของท่านพระอาจารย์ใหญ่ ก็ฟังไปก็เข้าใจว่าอ๋อ มันน่าจะเหมาะ กับผู้ที่มีโทสะจริต ก็จะต้องมี เมตตา เป็นเครื่องกำกับใจ ให้มีความอ่อนน้อมขึ้น ต่อไปก็คืออสุภกรรมฐาน เป็นกรรมฐานซึ่งคอย กำราบความยินดีพอใจ ในรูปร่างของตนและผู้อื่น ในการปฏิบัติธรรม ว่าจริงๆแล้ว ร่างกายไม่ว่าของใคร ก็ไม่ใช่สิ่งที่สวยงาม สุดท้าย ก็ต้องแตกสลายเน่าสลายสูญ สิ้นไป อีกข้อหนึ่งของกรรมฐานก็คือ มรณานุสติกรรมฐาน ว่าด้วยเรื่องของความตาย ว่าจริงๆแล้วชีวิต ทุกคนย่อมไม่พ้นความตาย ส่งเสริม ให้แต่ละคนไม่ประมาทในชีวิต แรกบวชพรรษาหนึ่ง พระทุกรูปที่ ฝึกฝนอบรมกับท่านพระอาจารย์ใหญ่อยู่กับท่านพระอาจารย์ใหญ่นั้น ก็ได้ฟัง แต่ก็ไม่ได้ซาบซึ้งอะไรหรอกก็ฟังเป็นแบบผ่านๆไปอย่างนั้นแหละ ทีนี้ที่กล่าวถึงกรรมฐานทั้งสี่ข้อนี้ ว่ากล่าวถึงทำไม เพราะว่า เมื่อ ปฏิบัติ ฝึกฝนอบรมจิต ปฏิบัติไปเรื่อยๆเรื่อยๆ มันจะพบอุปสรรค กรรมฐานที่เรามี ที่เราภาวนา อย่างเดียว อาจจะเอาไม่อยู่กับ จิตของตัวเองกับใจของตัวเองที่ฟุ้งซ่านซัดสาย บางทีก็เศร้าหมองบางทีก็เหนื่อยหน่าย รำคาญใจบางทีก็ขี้เกียจ บางทีก็ไม่อยากทำไม่อยากภาวนา เนื่องจาก การฝึกฝนอบรมจิตของเรายังไม่ได้เข้มแข็งถึงขนาดนั้น ก็เป็นเหมือนเด็ก ที่เพิ่งจะเดินเดินแล้วก็ล้มล้มแล้วก็เดินใหม่ก็เป็นอยู่อย่างนี้ เพราะฉะนั้นกรรมฐานทั้งสี่ข้อ ก็จึงเป็นเครื่อง พยุงรักษา ให้การ ภาวนาของเราเนี่ยเป็นไปได้ดีขึ้น พอภาวนาไปภาวนาไปหลายปีเข้า ก็ได้รู้ถึงคุณค่า ว่าอ๋อ ที่ท่านพระอาจารย์ใหญ่ท่านพร่ำสอนเกี่ยวกับกรรมฐานอย่างนี้อย่างนี้ บางทีอสุภกรรมฐานท่านก็เปิดวิดีทัศน์ให้ดู เกี่ยวกับศพไอ้เราก็ไม่ชอบดูหรอก แต่ว่าก็เพิ่งมารู้เอาตอนหลังๆว่าโอ้มันมีคุณค่าพอนึกถึงก็รู้เลยว่า จริงๆแล้วร่างกายมันไม่ใช่สิ่งของสวยของงาม สุดท้ายชีวิตก็ ตายไป อย่างการภาวนา จิตใจฟุ้งซ่าน ทำยังไงก็ไม่สงบสักที ท่านพระอาจารย์ใหญ่ก็สอนว่าให้ระลึกถึงความตาย สุดท้ายแล้วเราต้องตาย แล้วเราจะเอาอะไรอีกเราจะคิดอะไรอีก ให้วางสิ่งทั้งหลายลง แล้วก็ หาสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตของเราก็คือการภาวนา มันอบรมฝึกฝนอบรมจิต ให้ก้าวหน้าเป็นลำดับ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าชีวิตพรุ่งนี้จะมีอยู่หรือไม่ สิ่งเหล่านี้กรรมฐานเหล่านี้ มันก็จึงมีคุณค่า ขึ้นมา ก็จึงมา อธิบายแจกแจง ให้โยมได้ฟัง ว่านอกจากกรรมฐานหลัก ที่เราฝึกฝนอบรมอยู่ เป็นสิ่งดีแล้วทำให้เจริญให้มากแล้วก็ยังมีกรรมฐาน ที่คอย ควบคุมความประพฤติส่งเสริมสนับสนุน ให้การภาวนาของเรา ดีขึ้นเป็นลำดับอีกด้วย ในชีวิตประจำวันที่ผ่านมา จิตของเรา ก็ถูกใช้งานอยู่เป็นประจำ ทั้งในการทำงานในการดูแลครอบครัว ก็ไม่ค่อยได้หยุดพัก การปฏิบัติธรรมในครั้งนี้ก็ถือเป็นโอกาสดี ที่เราจะได้ พักจิต และทำให้จิตมีกำลัง จิตจะมีกำลัง ได้อย่างไร ก็คือการภาวนา ใครเชี่ยวชาญอย่างไรก็ให้ภาวนาเช่นนั้น อบอบรมจิต ให้เป็นสมาธิ แต่ละคนแต่ละท่าน วันนี้ก็ผ่านมา ห้าวันแล้ว ก็นับว่า น่าจะมีความสงบเกิดขึ้นในจิตใจขึ้นมาบ้าง ทีนี้เวลาเรานั่งสมาธิ ก็ไม่ใช่ว่า วันพรุ่งนี้เราก็คิดว่ามันก็น่าจะดีเหมือนวันนี้ อย่าคาดหวังเช่นนั้นเพราะว่าการทำสมาธิ บางวันก็ดีบางวันก็ไม่ดี แต่เราก็ต้องทำทุกวัน เพราะว่า ชีวิตของเราที่เกิดมาเราฝึก กรรมฐาน เพื่อให้จิตเกิดสมาธิให้จิตนิ่ง โดยที่ เป็นอารมณ์เดียวนั้นเนี่ย น้อยมาก เราก็เพิ่งมาฝึกกัน ก็เมื่อจากเมื่อมารู้จากพระพุทธศาสนาหรือรู้จากการเรียนกรรมฐาน ตั้งแต่เกิดมาจนปัจจุบัน ชั่วระยะเวลาในการที่เรา ทิ้งจิตใจของเราไม่ได้ฝึกฝนเนี่ยมันมากกว่า การที่เราฝึกฝนอบรมจิตเพราะฉะนั้น ก็อย่าไปคิดว่ามันจะต้องดีหรือไม่ดี ครูบาอาจารย์ก็สอนอยู่เสมอ ว่า ดี ก็ทำไม่ดีก็ทำ อันนี้จึงเป็นสิ่งที่ถูกต้อง แล้วผลแห่งการปฏิบัติ มันก็จะออกผลมาเอง ในท้ายที่สุด ในพรรษาแรก อาตมาแล้วก็เพื่อนๆพระ ก็ ภาวนากันอย่างเข้มข้นโดยมีท่านพระอาจารย์ใหญ่เป็นคนกวดขัน ก็เหมือนกับ ที่โยม ปฏิบัติธรรมอยู่ตอนเนี้ยก็ไม่ต่างกันก็ท่านพระอาจารย์ใหญ่ท่านก็เทศตอนเช้าแล้วก็เทศตอบปัญหาตอนเย็น ในสมัยแรกๆที่อาตมาบวชกับเพื่อนพระก็เป็นอย่างเงี้ย แล้วก็พอทำวัดเย็น ก็ได้นั่งสมาธิ เป็นชั่วโมง บางวันก็นั่งสมาธิดีก็มาคุยกันโอ้วันนี้นั่งสมาธิดีจิตใจสงบร่มเย็น บางวันก็ จิตฟุ้งซ่านไปหมดเลยนั่งสมาธิไม่ได้ ไอตอนที่นั่งสมาธิดีในวันนั้นก็รู้สึกโอ้ชื่นใจภูมิใจ ว่าเรานี่เก่งเนาะนั่งสมาธิได้ นับเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงก็สงบนั่งสมาธิได้ แต่บางวันก็มาคุยกันโอ้วันนี้นั่งสมาธิไม่ดีเลย นั่งก็ไม่สงบเลย ปวดกายไปหมด นั่งกระสับกระส่าย ก็รู้สึกเศร้าใจว่าโอ้วันนี้ไม่ได้อะไรเลย แล้ววันหนึ่งท่านอาจารย์ท่านก็ เทศสอน ความสงสัยต่างๆลูกศิษย์ก็ไม่กล้าถามหรอก แล้วก็ท่านอาจารย์ท่านก็เทศสอนส่วนใหญ่จะเทศสอนใน วันพระปาติโมกข์ ว่า ถึงไม่ดีก็ให้ทำไปถึงดีก็ให้ทำไป เพราะจิตเรายังต้องอบรมฝึกฝนอีกมาก จิตดวงนี้ของเรามันยังไม่คุ้น กับการฝึกฝน มันยังไม่นิ่ง มันยังไม่เชื่อง เพราะฉะนั้น ถ้าเปรียบเป็นม้า ก็เป็นม้าป่าม้าพยศ มันยังไม่เชื่องมันต้องลงแส้ ต้องกำลาบต้องขัดเกลาต้องเคี่ยวเข็นมัน เมื่อมันเชื่องแล้วดีแล้ว ฝึกฝนไว้ดีแล้วอันนี้แหละถึงจะเอามาใช้ งานได้ดี ก็ มี เรื่องเล่าเกี่ยวกับการภาวนาของ อาตมาแล้วก็พระสมัยแรกๆมาเล่าให้ฟังก็อย่างหนึ่ง คือว่า บางทีนั่งสมาธิ ทำวัดหลังทำวัดเย็น นั่งสมาธิไปชั่วโมงไปชั่วโมงครึ่ง บางทีก็สองชั่วโมง ได้ยินเสียงระฆัง แต่ก่อนที่จะได้ยินเสียงระฆังประมาณสักห้านาที กลับเพิ่งได้รับความสงบ ก็รู้สึก เสียดายว่าโอ้ทำไม ท่านพระอาจารย์ใหญ่เคาะระฆังเร็วจัง อยากจะมี ความสงบสุขจากการนั่งสมาธิ เพราะเราอุตส่าห์ทนนั่งมาตั้งสองชั่วโมงเงี้ย ได้รับความสงบประมาณห้านาทีเอง ทำไมเป็นอย่างนั้น แล้วก็เป็นอยู่บ่อยๆ เราก็คุยกัน ท่านอาจารย์ท่านก็เทศสั่งสอนว่า อย่างนั้นก็ดีแล้ว ทำไปเรื่อยๆ ทำไปบ่อยๆ เดี๋ยวต่อไประยะเวลาในการสงบ เป็นสมาธิมันก็จะยาวนานขึ้นเอง มันเป็นธรรมชาติของจิตมันเป็นอย่างนี้ ที่สำคัญคือ อย่าไปบังคับ ว่าให้มันจิตมันจะต้องเป็นอย่างนี้ จะต้องให้สงบอย่างนี้ ต้องให้นิ่งอย่างนี้ ปล่อยให้เป็นตามธรรมชาติ ถ้ามันจะฟุ้งก็ให้มีสติ รู้ สิ่งที่สำคัญก็คือสติ ต้องรู้ ท่านพระอาจารย์ใหญ่สอนอยู่เสมอ ตั้งแต่ตื่นนอน ตื่นนอนมาให้กราบพระ เริ่มต้นก็ให้มีสติ ให้บริกรรมว่าพุทโธ ให้รู้ลมหายใจ ตั้งแต่ตื่นนอนมา แล้วก็ดำเนินชีวิต ประจำวันไป จน กระทั่ง จะหลับ เข้านอน จะหลับกราบพระ แล้วก็ตั้งใจว่าเราจะมีสติ ไปจนกระทั่งหลับ แล้วถึงนอน ให้ จิตของเรานี้ ผูกพัน กับคำบริกรรม กับการพิจารณา กับความดี ตั้งแต่ตื่นนอน จนถึงกระทั่งเข้านอน ทำไปเรื่อยๆ ทำเป็นเสมอๆ การเจริญสติ แบบนี้ จะทำให้การทำสมาธิเวลาเรามานั่งสมาธิมันจะ เข้าสมาธิได้ง่ายขึ้น จิตใจที่ฟุ้งซ่านจะน้อยลง อันนี้เป็นผลดีของการเจริญสติเป็นอย่างมาก สำหรับผู้ที่ฝักใฝ่ในการ ทำสมาธิ ต้องเจริญสติให้มาก ทำให้มากไว้ สุดท้ายนี้ก็ ขอบารมีของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระธรรมคำสั่งสอนของพระองค์ พระสงฆ์ พระอริยสงฆ์สาวกของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระบรมโพธิสัตว์เจ้า จงส่งผลให้ญาติโยมทั้งหลายที่ปฏิบัติธรรมในครั้งนี้ให้มีความเจริญใน สมาธิภาวนา มีความก้าวหน้า จนสุดท้าย บรรลุธรรมถึงฝั่งพระนิพพานด้วยกันทุกท่านเทอญ
หัน ธรรมยังโอวาทกาถาสาธุการังกถามาเส สาธุ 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 อนุโมทามิ